Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดตค หกสี่นะครับ พรุ่งนี้หวยลาวก็ออกนะครับผม ใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามศูนย์ นะครับ ช่องหลักของผมนะครับ จะมีแนวทางหวยลาวลงไว้เมื่อวานนี้นะครับผม มาเรามาคำนวณงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับของหวยฮานอยนะครับเป็น สูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง มาดูที่นอยพิเศษเลยนะครับ วันนี้นะผมจะ คำนวณหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อันนี้คือคำนวณหวยฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับทั้งสามนอยนะครับ มาเริ่มต้นที่นอยพิเศษก่อนนะครับ ก็จะมี แปดห้า ห้าแปด ศูนย์หก หกศูนย์ ส่วนนอยปกตินะครับ ก็จะมี ศูนย์แปด แปดศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดสาม นอย วี ไอ พี จะมี ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าห้า ศูนย์ห้า อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่า ให้เอารวมตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ เพราะว่าบางวันก็ออกสับกันนะครับ เอาพิเศษไปออกปกติเอาปกติไปออก วี ไอ พี แบบนี้นะครับผม มาดูเลขเด่นเลขวิ่งของแต่ละนอยนะครับผม นอยพิเศษ เด่นแปด วิ่งห้า นอยปกติ เด่นศูนย์ วิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี เด่นหนึ่งวิ่งห้า ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ